สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บอยจะพามาดูในลักษณะดูโงเ่เฮงมือนะคะ ยกมือขึ้นมานะคะ ดูขุนเขาทั้งห้านะคะ ดูตรงไหนว่าคุณเกิดมาหรือมือคนที่จะมี บุญวาสนาดีแล้วก็ร่ำรวยในอนาคตคือ เนินขุนเขาทั้งห้าก็คือ1เนินนี้นะคะ2ตรงนี้ให้ดูนะคะ ใครที่มี3ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมข้างๆนี่3 4 5นี่มันจะมีเนินตรงนี้เห็นไหมคะมันจะเป็นร่องเป็นเนินขึ้นมา ใครที่มี1 2 3 4 5เนี่ย ถือว่าเกิดมาเนี่ย ดีอนาคตร่ำรวยนะคะ ดูดีๆนะคะเราก็ดูข้างหลังลักษณะมือแบบนี้ ถ้าเป็นมือผู้หญิงเนี่ยเห็นไหม มันจะนิ่มหลังมือนิ่มเนียนไม่ว่าจะผิวดำผิวแดงผิวอะไรก็ช่างแล้วลักษณะมือก็จะเป็นลำเทียนไม่ว่าคุณจะ ทำงานอะไรก็ช่างให้ดูแล้วก็เนี่ยตามข้อมือเนี่ยแบบนี้เห็นไหมเนี่ย เหมือนอะไรคะ เนี่ยนิ่มเนี่ย อนาคตคุณถ้ามีอย่างเงี้ยร่ำรวยนะคะ สวัสดีค่ะ หมอหน่อยจ้า